ทุกคนวันนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเค มาซึ่งสำหรับใน EP นี้เราก็จะมาฟาร์มมันต่อ ถามว่าผมไปเกาะต่อไปได้หรือยังไปได้แล้ว แต่กูโลเกียไม่ได้กูก็ไม่ไปนะครับผมเฮ้ยกูโลเกียไม่ได้กูแล้วกูจะไปทำเพื่ออะไรล่ะ คนเพราะมันโลเกียไม่ได้ไงล่ะผมก็เลยไม่ไปนะครับผมอันนี้ก็มีความจริงนะ นี่แหละตอนคือประเด็นที่ทำให้ผมไม่ไปเกาะต่อไปสักที ผมซึ่งเกาะต่อไปเนี่ยมันก็คือจะเป็นเกาะแบบน้ำแข็งมึงตามกูมาว่านี่ไอ้พวกผีดิบมึงมานี่นั่นแหละทุกคนซึ่งเกาะน้ำแข็งเนี่ยมันมี skill ด้วยซึ่งถามว่ามันมีไหมมันไม่มีทุกคนแต่ว่า เรายังโลเกียไม่ได้ต้องเวลเยอะกว่ามันกว่านี้ ถึงจะโลเกียได้นะครับนะก็นั่นแหละ ก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่กูยังไม่ไปจากเกาะนี้สักทีถึงแม้ว่ากูจะไม่ถึงแล้วก็ตามโอเคนั่นก็ไม่ใช่ประเด็นทุกคนตอนนี้ก็มาฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันไป ฟาร์มยาวๆน้องฟาร์มยาวๆฟาร์มยาวๆครับฟาร์มยาวๆจัดมา โอเคผมซัดต่อเลยทุกคนนะมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหสบายสบายนี่ไงผมอยู่เกาะนี้ผมก็ level up ไป2เวลบ้างเวลเดียวบ้างเพราะฉะนั้นเกาะต่อไปก็ยังไม่จำเป็นทุกคน นั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็อยู่เกาะเอ้า มันกดไม่ติดปะโอเค เพราะฉะนั้นมันก็อยู่เกาะนี้นี่แหละทุกคนไปเรื่อยๆไม่ต้องอะไรมากทุกคน ฟาร์มไปเรื่อยๆทีละนิดทีละน้อย จัดมาคุณก็จัดเลยจัดเลยซึ่ง บางคนอาจจะคิดว่าทำไมถึงมีหมวกถึงไม่ใส่หมวกทำไมถึงใส่ผ้าคลุมแล้วผมจะลองให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนจำ damage อ๋อผมจะไม่ใส่อะไรเลยนะปึ๊บโอเคผมไม่ใส่อะไรเลยนะตอนนี้ โอเค ปึ๊บฟันทีละ 1,251 เมื่อผมใส่หมวก พอใส่หมวก 1,251 เท่าเดิมนะพอผมใส่ผ้าคลุม 1,313 นั่นแหละก็เลยทำให้ ใส่ผ้าคลุมแล้ว เล่ไหนวะไอ้คุณปืนนั่นแหละไอ้ที่ปืนเก่านักไงไว้กินกับพลังอยู่นั่นแหละ ดีนะผมเปิด PVP ผมเปิด PVP แตกแน่เลย นั่นแหละแกเอาแก เขา PVP อยู่หรือเปล่าเนี่ย มันอยู่ไหนวะ โอเคช่างแม่งเถอะไปไป โอ้ยกูช่างรำคาญเสียงไอ้ กีตาร์บุ๊กแน่เลยอย่างนั้นอะ ดังตึ้งอย่างนั้นอะว่ากีตาร์บุ๊กไม่รู้เหมือนกันทุกคนแต่ไม่ดังแปลกๆทุกคน อันนี้ก็เดาเอา เรียบร้อยไอ้นี่แล้วมึงเอาไอ้เบิร์ดไปกินเลยแล้วกัน ไป เอาไป ไป กับที่ กับที่เลย งา คนที่มันเรียบร้อยแตก โอเคจัดได้อยู่สบายสบาย อะไรนะเกียร์อะไร ทีนี้ก็อัพเลือดเยอะๆไปก่อนทุกคนเดี๋ยวพอกูเปิดมอสมาเดี๋ยวก็ตาย ไปทีนี้ก็จัดต่อเลย มาซอมบี้เหมือนเดิมทุกคนเพราะว่าไอ้ quest นั้นมันอยู่ไกลผมขี้เกียจไปแล้วก็มอนมันก็น้อยด้วย มาเดี๋ยวมันอยู่ฝั่งนู้นทุกคนนู้นโอเคจัดมาตรงนี้ต่อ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 เรียบร้อยเรียบร้อย มาต่อเลยน้องต่อเลยน้อง ตรงนี้ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่ ชึบโอเค ทีนี้ก็มาเลยมาเลยนี่นี่ นี่นี่โอ้โอ้แล้วก็ตาย ทีนี้ตรงนี้ต่อ อ่าฮะ ปึ๊บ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  ชึบชึบชึบแล้วก็ฟันมา โอเคทีนี้ แต่เลยเนาะปึ๊บฟันฟัน ฟัน โอเคโอเคโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยล่วงแล้วปึ๊บจัดมา เอ๊บมามึงมาเลยมึงมาเลยได้หมดได้หมดฟันเลยฟันเลยฟันเลยแล้วก็ปิด ฉากนี่เลย เรียบร้อยตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ทั้งหมดก็180,000นะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ซึ่ง quest หนึ่งก็ได้หลักหมื่นมันก็เก็บได้เร็วอยู่แหละเอาจริงๆนะ มันก็ถือว่าเก็บได้เร็วอยู่ เพราะว่า quest หนึ่งก็ได้เป็นหมื่นเลยดูดิเห็นไหม ถ้าเป็นโลกถ้าเป็นโลกสามไม่ใช่พูดผิดโลกหนึ่งโลกหนึ่งเปิดโลกสามมาอยู่โลกสองอยู่เลย ถ้าเป็นโลกหนึ่งอ่ะสูงสุดก็ได้ประมาณไม่รู้เหมือนกันนะพันจะไม่แน่ใจนะ 9,000 หรือหลักหมื่นนี่แหละ นะครับผมแต่เหมือนจะ 9,000 มากกว่าต้องลองกลับไปดูที่ Water Seven โอเคไปไปไปฟันไปฟันไปฟันไป มาต่อกันต่อกัน ชิบชิบอยู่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 เอาไม่มอนไม่มาวะ อ้าวกลับมาที่เดิมตรงนี้ได้ไงนี้ ชึบจัดมาทีนี้ต่อต่อต่อ ฟึบฟึบฟึบแล้วก็จับเปรี้ยงแตกครับผมเรียบร้อย ก็ซอมบี้ครับจัดที่เกาะซอมบี้นั่นแหละตบซอมบี้แม่งให้ร่วงหมดเลยมา มึงมามึงมาซอมบี้แล้วมึงคิดว่ามึงจะบุกฆ่ากูได้เหรอปัดไปปัดหนู เรียบร้อยเงินกูแม่งได้โคตรสวยทำไมตรงห้าแม่งไม่เป็น9วะมันจะได้เงิน199,999แม่งก็เลยเป็น5อีกตรงเลข10อ่ะนั่นแหละไม่เสียดายเอ้าไอ้นี่จะตามกูด้วยนี่วะ อาจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพี่จัดให้น้องอยากตามนะกูก็จัดมึงให้ได้ มาจัดให้ได้นะครับน้อง จัดให้ได้นะครับค้างอีกแล้ว เอ้ยทุกคนงั้นเดี๋ยวมาเจอกันทุกคนเกมค้างแล้วนะครับผม มาทุกคนตอนนี้เราก็มาต่อกันอีกเช่นเคยจาก เมื่อกี้ที่มันค้างไปนะครับผม โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาแล้ว จัดมา จัดมาเลยน้อง มาทีนี้ก็ไปต่อทุกคน ไล่เคลียร์ต่อ มันก็แล้วแต่บางเซิร์ฟทุกคน บางเซิร์ฟก็โคตรลื่น บางเซิร์ฟก็แบบโคตรกระตุกเลยทุกคน มันก็แล้วแต่เซิร์ฟด้วยนะ ถ้าเซิร์ฟไหนลื่นๆเนี่ยก็มีโอกาสค้างน้อยทุกคน ปกติถ้าเซิร์ฟที่มันค้างๆเลยนะ ก็ประมาณ1 ชั่วโมงประมาณ2-3 ครั้งได้ที่มันค้างนะครับผมแต่ถ้าเซิร์ฟไหนลื่นนะเป็นชั่วโมงมันก็ไม่ค้างทุกคน ถ้าเซิร์ฟไหนมันลื่นจริงๆนะ ผมเคยเห็นบางเซิร์ฟนะที่โคตรแบบไม่มีกระตุกสักนิดเลยอะ แบบคือลื่นๆเลยทุกคนนั่นแหละ อันนั้นมันก็อยู่ที่เซิร์ฟด้วย แล้วก็อยู่ที่เครื่องของคุณด้วยนะครับ ที่มันจะค้างได้นะ โอเค มาจัดต่อครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับไปเรียบร้อยที่ตอนนี้ได้ EP 40,000เป๊ะเลยเหรอ โอ้ได้สวย แต่ถ้ามึงเป็น39,999เนี่ยมึงจะสวยกว่า โอเคจัดมา แล้วก็ขอปิดฉากด้วยขาดำเก เคไม่แตกแล้วก็จัดต่อ ไม่ยอมแตกอ้าวกูเตะทีเดียวก็ล่วงเลย โอเค มาทุกคน รับ quest กันต่อ quest เสียดายทุกคนที่นี่ไม่มีบอสทุกคนแต่ถึงจะมีบอสบอสสู้ไม่ได้อยู่ดีขนาดบอสเกาะกิมเฟืองยังสู้ไม่ได้เลยโอ้โห โอเค ไปทุกคนลุยต่อลุยต่อครับลุยต่อครับ จัดมามามาทุกคนบอกเลยตั้งแต่ผลน้ำแข็งมาฟาร์มโคตรไว ฟาร์มโคตรจะไว โอเคโอเคนี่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 เนี่ยบางทีฟันแล้ว damage มันไม่ชอบขึ้นมันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละทุกคนผมก็ไม่เข้าใจกับเกมนี้เหมือนกัน มัน bug หรือเขาตั้งใจมันเป็นอย่างนี้ แต่ฟันแล้วแบบโจมตีก็ตามมันไม่โดน damage อะทั้งที่เราโจมตีโดนนะ แต่ว่ามันไม่ได้ damage อะไรทุกคนก็มันก็ไม่ลดเลือดนะครับนั่นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ โอเค มาทุกคน ซอมบี้ตัวต่อไป จัดไปมันคือไลท์ที่6แล้วเนี่ย แตกเรียบร้อย มาหนีต่อทุบทุบทุบคือมาแบบเยอะคือมาแบบเยอะต้องแตกเลยครับงานนี้จัดไป ไปไว้มันทำทรงเหรอเราอะ ฮะมันทำทรงเหรอ ทรงเหรอทรงเหรอ น้ำหมดน้อง ชาร์จไปยัง เรียบร้อยแตก ซอมบี้แล้วมึงคิดว่ามึงเก๋าแล้วเหรอจับแตกหมดแล้วซอมบี้คน ซอมบี้ตื่นเช้ามากูก็เตะหมาแล้ว เราเล่นเราเล่นโอเคจัดมาอีกสัก quest หนึ่งเพราะ quest เดียวกูก็จัดไปแค่นาทีเดียวเนี่ยอะไรมันจะง่ายได้ในขนาดนี้ครับ quest เดียวกูจัดไปนาทีเดียวโอ้โหเร็วไปเปล่าเร็วไปเปล่าเออเออเออ damage มันไม่เป็น มันเป็นอะไรวะไอเกมเนี้ย เออก็ไม่เข้าใจกับเกมนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซึ่งบางคนอาจจะถามว่า มันจะช่วยไหมที่เนี่ยมันจะช่วยผลไหมอ่ะ ลองให้ดูทุกคนอันนี้ผมไม่ได้เปิดนะผมไม่ได้เปิด ผมใส่นี้มันก็1,316เนาะอ่ะ อันนี้ผมเปิดหรือยังฮะที่ อ่ะเปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย1,316แต่ มันจะช่วยตรงดาบกับหมัดนี่อันนี้คือยังไม่เปิดทุกคนอ่ะเปิดปุ๊บนี่453เห็นไหมมันยังไม่เปิดคือ เอ้ยมันกดปิดไม่ได้ ปึ๊บ มันกดปิดไม่ได้วะอ้าวอ๋อแสดงว่าขามันไม่ช่วยใช่ไหม ไม่เกี่ยวอ่ะถ้าดาบ37ครับอันนี้คือเปิด44นะครับผม ขอฆ่าแม่งด้วยดาบเลยละกันเห็นแล้วมันไฟดีมาขอให้ดาบมันช่วยมามามาบอกเลยดาบผมเป็นระดับซอมบี้เบามั้ง ผมไม่ได้เล่นสายดาบจริงๆอะไรใช้ตีเตะแค่ตาย ปึ๊บมันจะได้จบ quest แล้วเร็วๆ ยังไม่ตายยังไม่ตายอีก อยากเห็น skill สุดท้ายจริงๆเลยมีวิธีทุกคนเราก็แค่ต้องใช้แล้วก็ทำให้มันใกล้ตายทุกคนเราก็ค่อย ใช้ดาบ โอเคมันไม่ตายแล้วฉันก็ไม่ตายอ้าว ตายเลยเครียดเล่นละมาเอาจริงเอาจังเลยมา มาทุกคนจัดเลยจัดเลยมาจะได้ quest จบไปซะเร็วๆ ไหนๆกูก็ลองละมาก็ลอง แล้วกัน มาบุกที่ล็อก quest นี่แหละกูจะฆ่าตัวที่มึงจะให้กูรับให้ดูอ่ะ จะฆ่าต่อหน้ามึงให้ดูเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคไม่ตาย แล้วก็จัดเรียบร้อยล่วงเป็นไงกูฆ่ามึงละตัวหนึ่งเดี๋ยวคาตาเลยไหมล่ะ โอเคโอเค ไหนขอลองปืนบ้างสิ ปึ๊บไม่โดนอีกโอ้ย ก็อยากเห็น skill สุดท้ายของดาบเฉยๆก็เลยใช้ดาบแล้วก็ ตึง ตัวตึงมาแล้วครับผมตัวตึงมาแล้ว ใช้ดาบที่กูไม่ได้เล่นสายดาบใช้ ซอมบี้ ซอมบี้ก็โหดนะเนี่ยจิกกากโอเคจัดมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะให้ประมาณนี้แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ้าตายเลย ไม่ต้อง32เวลเลยนะเนี่ยทุกคนงั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันใหม่พีหน้าทุกคน ก่อนจะไปขอสักถอกเถอะมา มา ไปแล้วบายวู้ตามกูมาเลยมาตามมา มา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 มึงมานี่มึงมานี่มานี่เราใหม่เราใหม่เอ้าโดนแล้ว เอ้าอะไรวะไปหนึ่ง คือถ้าเราอยู่นี่มันจะหยุดสร้างเหรอ มันก็ไม่หยุดนี่หว่าถ้าผมไม่กดใช้มันจะหยุดสร้างแต่ถ้าอยู่นิ่งๆอ่ะ มันก็ไม่หยุดหรือเป็นเพราะว่าผมอยู่ที่เกาะนี้วะ มันผมไม่เข้าใจ ทำไมเมื่อกี้มันถึงไม่สร้าง อ้าว งงแล้วเนี่ยโอเคทุกคนช่างมันเถอะงั้นคลิปนี้ก็ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่พี่หน้า